แม่เตือนภัยลูกสาวถูกมิจฉาชีพคุกคามขู่ตัดต่อภาพ เฟซบุ๊ก ให้เสียหายวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวน้อยนามสมมุติค่ะอายุ สามสิบ ปีชาวจังหวัดอุดรธานีได้พาเด็กหญิงเอนามสมมุติค่ะอายุ สิบสอง ปีเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์สอนบัวรองสวสอบสวนสภ.บ้านผือสืบเนื่องจากนางสาวน้อยสังเกตเห็นว่าลูกสาวมีอาการผิดปกติเสื่องซึมไม่ร่าเริงเหมือนก่อนจึงเข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้ลูกสาวร้องไห้เล่าให้ฟังด้วยความหวาดกลัวว่ามีผู้ชายใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อหมาหัวเน่าเข้ามาแอดเป็นเพื่อนก่อนจะวิดีโอคอลมาพูดคุยกับลูกสาวแต่ว่าทางลูกสาวไม่รู้จักและไม่อยากคุยด้วยจึงปฏิเสธไม่ตอบโต้อีกฝ่ายปรากฏว่าคนร้ายค่ะกลับไม่เลิกราอ้างว่าถ้าไม่คุยด้วยก็จะนำเอารูปใน เฟซบุ๊ก รวมทั้งเสียงของลูกสาวเนี่ยไปตัดต่อก่อนจะเอาไปประจานให้เกิดความอับอายทำให้ลูกสาวรู้สึกหวาดกลัวเกิดความเครียดเป็นอย่างมากค่ะทั้งนี้อยากจะฝากถึงผู้ปกครองให้ช่วยดูแลบุตรหลานการใช้โทรศัพท์พูดคุยกับคนที่ไม่รู้จักอาจเป็นมิจฉาชีพหรือว่าภัยสังคมแฝงมาบางครั้งบุตรหลานก็ไม่กล้าบอกผู้ปกครองฝ่ายผู้ปกครองก็ควรดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะอาจเกิดเรื่องที่ไม่ดีขึ้นได้ค่ะเบื้องต้นร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์รับแจ้งความเอาไว้ก่อนจะประสานฝ่ายสืบสวนประสานไปยังฝ่ายงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแกะรอยหาเบาะแสของคนร้ายรายนี้แล้วอย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าฝ่ายคนร้ายน่าจะใช้ข้อมูลปลอมหรือว่าบุคคลอื่นมาจัดทำเป็น ไอ ดี อวตารใน เฟซบุ๊ก จากนั้นก็แชทคุยหลอกล่อเด็กสาวไปก่ออาชญากรรมทางเพศอื่นๆถือเป็นภัยสังคมที่ผู้ปกครองจะต้องระมัดระวังให้มากค่ะ